เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ดูทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางเข้ามาดูหรือหลงเข้ามาชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Warcraft นะครับ เกมในตำนานเกมหนึ่งที่ผมคิดว่าสนุกมากตั้งแต่ตอนที่ผมยังเรียนนะครับจำได้เลยว่าไปเล่นเป็นประจำในร้านเกมนะครับผมและมันสามารถโหลด map อื่นๆนะครับ เป็น map ที่แบบมีตัวละครแบบเป็นตัวละครในการ์ตูนนะครับ อย่างเช่น One Piece นารูโตะ Dragon Ball อย่างเงี้ยครับ เอามาเล่นในเกมได้นะครับ และวันนี้เราจะมาเล่นกันใน map Battle Royale Stadium Don สอง หรือ DON สองจุดหนึ่ง นะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ เอาละครับ วันนี้เราอยู่กันกับหนึ่งในสามนินจาในตำนานนะครับ จิไรยะแห่งเขาเมียวโบคุนะครับ
It has begun.
โอเคนะครับ อันนี้เราเริ่มจาก สอง skill ที่ให้มาก่อนอันดับแรกเลยครับ ว่าจะเป็น skill อะไรบ้าง อ่า ยังไม่รวมกับ skill ที่เราได้จากการ up level นะครับ skill นี้ก่อนเลย skill แรก skill นี้ก็คือ
<laughs> คาถาอัญเชิญ
ก็จะอัญเชิญกามาภูตะมานะครับ สามารถอัญเชิญมาสู้ได้ด้วย แต่กามาภูตะนี้จะ มีเป็นคาถาน้ำนะครับ เราสามารถไม่ไม่สามารถกดใช้ได้นะครับ มันจะใช้เองโดยอัตโนมัติ ต่อไปก็คือ
กระสุนวงจักรเออเออ
ดูกันบ้างเรา up level ไปแล้วเราจะได้อะไรบ้างนะครับ
Has begun. That's a given. It has
เออ จะตายเอา จะตายเอา
My brothers.
มาดู skill แรกกันนะครับ skill แรกเราก็คือ skill แรกจะเป็นวิชาเซียนนะครับ
วิชาเซียนก็ไซมอน
ส่วน skill ที่สองนะครับ จะเป็นคาถาลวงตานะครับ จำชื่อคาถาไม่ค่อยได้ น่าจะเป็น อ่า อะไรนะ เสียงเซียนกบร้องใช่ไหม
Has begun. Make your peace. For my brothers, it has begun. That's a given. For my brothers, it has begun. In the Raven's name.
โอเคครับ เรามาดู skill ที่สามกันนะครับ
My brothers.
เอ่อ เรามาดู ulti กันนะครับ ulti ก็คือ
กระสุนวงจักรมหายักษ์
กระสุนวงจักรบอลยักษ์ โห อลังการงานสร้างมาก
Has begun.
No one should be the wiser.
For my brothers, that's a given.
ก็ประมาณนี้นะ ครับสำหรับ
No one should be the wiser.
สามนินจาในตำนานนะครับ จิไรยะ แห่งเซียนเขาเมียวโบคุนะครับอ่าน ใช่ไหมมันชื่ออะไรนะ เขาเมียวโบคุใช่ไหม พูดผิดขออภัยนะครับ พอดีไม่ได้ดูนานแล้ว <laughs> ลืมลืมเลือนๆโอเคครับ การออกของของอะไรเอ่ย
No one should be the wiser.
โอเคครับการออกของของเกมนี้ก็
What's the holdup?
มันก็มีประมาณนี้ครับ ง่ายๆเลยครับ มันจะเป็นชุดเซตของมันจะเป็นอะไรนะ มีชุดของทหารเรือใช่ไหม แล้วก็เป็นชุดของฝั่งดราก้อนบอลใช่ไหมครับ แล้วก็จะเป็นของ ฝั่งของ นินจานะฮะ
I sense something
มันก็สามารถออกได้ตามนี้ได้เลย
elusive.
อัน
Out with it.
ผมก็จำไม่ค่อยได้ว่าออกของมันออกยังไงบ้างนะครับ ตอน นี้ผมก็จะออกแบบ
My people must be avenged.
พื้นฐานไปก่อนเลยนะครับ ก็ออกตามเซตมันเลย อ๋อ ป้อมเราจะพังแล้ว เอาบิ๊กมัม โอ้โห คุณแม่ อ๋อ
For my brothers, that's a given.
เอาเจ๊ เดี๋ยวเจ๊ มามา เจ๊ เจ๊ ไปไหน
Make your peace.
อ๋อ เจ๊เจ๊ บิ๊กมัมนี่จะไม่ทำอะไรแล้วครับ มันถูกตั้งมาเป็น อ่า ตัวตีป้อม มันจะไม่ทำอะไรเราเลย แต่ว่าดูภาพแบบมัน มันสวยอะ คือแบบมัน มันดูดีอะ คือเขาเก็บรายละเอียดค่อนข้างดีนะครับ แบบเนี้ย
No one
อ่า ให้กามะจัดการแล้วกันตรงเนี้ย
Make your peace.
เอานี่ป้า ป้าเขาก็ นี่ไง ไม่ตายสักที กระสุนวงจักรไปทีสิ
In the Raven's name.
นี่จะตายยากตายเย็นจังเลย ป้อม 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 ป้อมล่างจะเจ๊งละ
Peace.
ป้า ป้าได้รีบตายทีเถอะ
Raven's name. That's a given. Make your peace.
นี่แน่ เมื่อไหร่ป้าเขาจะตาย
In the Raven's name. Make your peace. No one shall
ไหวแล้วไหวแล้ว
No quarter. Make your peace. It has begun.
อืม คาถาเซียน เซียนกบร้องใช่ไหม คาถาเซียน จำไม่ได้อะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ตอนจิไรยะใช้กับ อ่า กบสองตัวใช่ไหม มันก็จะแบบ มันไม่ได้บอกชื่ออะตอนนั้นอะ แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดอะ คือ นารูโตะอะ ตอนอยู่ที่ภาคนารูโตะที่สู้กับเพนอะ มันจะบอกชื่ออยู่นะว่าเป็นคาถาอะไร
Make your peace. No one should notice.
และนอกจากคลิปที่จะมาส่งเราก็จะมีคลิปป่านะครับ เนี่ยสามารถเราสามารถมาตีได้ แล้วมันจะได้เลเวลเยอะกว่าอันที่เราไปตีตรงเนี้ย ไอ้พวกนี้อีกนะครับ อ้าว เดี๋ยวนะ ป้ามาอีกแล้วเหรอป้า
In the Raven's name. No quarter.
และอีกอย่างหนึ่งมันค่อนข้างได้ตังค์เยอะด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่นสองฝ่ายอ่ะ มันก็จะมาแย่งกันตีไอ้พวกเนี้ยใช่ไหม มาปกป้องป้อมอะไรเงี้ย ใช่ แล้วเราก็จะหาเงินไม่ค่อยได้ เรา มันจะมีสายที่แบบ อ่า มันต้องฟาร์มอะครับ จะเป็นสายฟาร์มแล้วมันจะแบบเก่งเร็วขึ้นเงี้ย เป็นสายเปราะครับ เราไม่สามารถสู้กับพวกสายแทงได้ใช่ไหม เราก็จะมาเก็บคลิปตามป่าพวกนี้ก่อน
My brothers. That's a given.
Brothers, that's a given. It has begun.
Our allies' town is under siege.
That's a given. It has begun. No one shall be the wiser. That's a given. It has begun. That's a given. No one shall be the wiser. It has begun. No one shall be the wiser. It has begun. Make your peace. No one shall be the wiser. That's a given. It has begun. That's a given. It has begun. In the Raven's name. No quarter. Make your peace. No one shall be the wiser. It has begun. No one shall be the wiser. That's a given. No one shall be the wiser. It has begun. That's a given. It has begun. My brothers. It has begun. My brothers.
เอาละครับ เราจะมาตีป้อมกันเลยครับ
That's a
จะจบ ถ้าจบแล้ว การจะจบตรงนี้ได้ก็เหมือนกับเกม อ่า พวก อาร์ โอ วี ใช่ไหม ก็จะตี อ่า จบการที่ตีเรือซันนี่นะครับ ให้เจ๊ง <chuckles> มันก็จะจบเกมได้นะครับ ส่วนของฝั่งเราเป็นป้อม
Begun. No one shall
ป้อมปราการของ อ่า กองทัพ กองทัพเรือนะครับ
That's a given.
นี่ไงตายหมดผมบอกเลย ผมบอกเลยว่าถ้าเล่นแบบหลายๆคนนะมันจะสนุกมากนะครับผมบอกให้ คือจริงๆผมสามารถเอา เอ ไอ เข้ามาได้นะครับ แต่ว่าผมไม่เอาเข้ามาเพราะว่า มันจะยืดเยื้อ <chuckles> เออมันจะยืดเยื้อเกินไปนะครับ ผมก็เลยไม่เอาเข้ามา บอกเลยว่ามันตู้มต้ามมากนะ <chuckles> สำหรับเกมเนี้ย มันเป็นเกมที่แบบ เออ ถ้าเล่นกับเพื่อนนะ คือมันจะสนุกสุดๆเลยครับ ถ้ามีคนมาจอยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
Make your peace. That's a given. It has begun. No quarter. My brothers. My brothers. It has begun.
อ้าว เจ๊ เจ๊เดินมาทำไมเนี่ย เจ๊เดินมาทำไม
My brothers.
กลับไป เออ ไงล่ะ ไงล่ะ เจ๊ บิ๊กมัมเหรอ บิ๊กมัมเรียกไงครับ หืม นี่ไงบิ๊กมัม ฮัลโหล เจ๊งไปสิ โถเอ้ย เอา มาเยอะซะด้วย มาเยอะซะด้วย
That's a given.
อืม นี่ไง นี่ไง ฮัลโหล จบไหม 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 เอาไปเผาเรือเลยเนี่ย เผาเรือไปเลย อืม เอาเกิดพอดีไหมเนี่ย เอาเกิดพอดีอย่างนี้ก็ตายหมดสิครับ เอาไม่ตายแฮะ อืม ลองคิดสภาพดิครับว่าเราแบบว่าเล่นหลายๆคนแล้วแบบตูมตามขนาดเนี้ย คิดดูสิ
It has begun.
เอาเลยละ
That's
ไหนๆก็ไหนๆละ กลับบ้านก่อน อย่างน้อยผมอยากออกชุดอิทาจิให้ได้ หวังว่าคงจะไม่ระเบิดก่อนนะ <laughs>
Thy bidding.
กลับมาแล้วจ้า
It has begun. For my brothers.
อันนี้อ่ะ
I sense something
อันนี้ออกได้
elusive.
หรือแหวนรองเท้า เอา
It has begun.
รองเท้าไม่ได้เราต้องเอาของอย่างออกก่อน
I feel edgy. I am prepared.
รองเท้าอ่า
That's a given.
เรียบร้อย
That's a given.
เอาละสู้ต่อครับ อืม นี่ไงอัญเชิญ อืม
My brothers. It has begun. For my brothers.
อืม เดี๋ยวดิ มาดิ มาดิ อันตีรอแล้วเนี่ย
It has begun.
ตีเอาสิ อันตีรอแล้วเนี่ย
For my brothers. It has begun.
อ้าว ไม่ออกไง ออกมาดิ ออกมาดิ เนี่ย อันตีรอแล้วเนี่ย
It has begun. That's a given.
อืม
It has begun.
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ไอ้ไง ออกมาพอดี ตายหมด บอกเลยตายหมด ไอ้
In the Raven's name. No quarter.
เนี่ย จบจบได้แล้ว
Raven's name.
จบได้แล้ว
It has begun. My brothers. That's it. It has begun.
อืม ปล่อยให้คลิปตีนะครับ ตีส่วนเราก็ซัพพอร์ตอย่างงี้ <laughs> อ๋อ ตายหมด บอกให้ โถเอ้ย
Make your peace.
จบจบละ จบดีกว่า จบจบจบ อืม อืม นี่ไง เรียบร้อย สำหรับ หนึ่งในสามนินจาในตำนานนะครับ จิไรยะแห่งเขาเมียวโบคุนะครับ อ่า ไง โหมดเซียนของท่านจิไรยะผู้นี้ ผมว่ามันก็ค่อนข้างเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ เนี่ย อย่างเช่นตอนใช้คาถา ตอนใช้คาถาไฟครับ คาถา อ่า โกไซเอมอน มันก็จะมี ถ้าสังเกตนะครับ ก็จะมีกบสองตัวที่ติดอยู่บนหลัง ท่าน เอ่อ ติดอยู่บนหลังจิไรยะด้วยนะฮะ ซึ่งกบสองตัวนั้นชื่ออะไร จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> โอเคครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ๋อ ลืมบอกไป คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นตัวไหน เดี๋ยวมาติดตามดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ
เช็คดีกว่าครับ
เอา
กระสุนวงจักรมหายักษ์
พ่อใช้คาถาลม
ได้เลย วิชาเซียนก็ไซมอน
หรือกับดัก
กระสุนวงจักร
อะ เฮ้อ
<laughs> คาถาอัญเชิญ พบเด็กสร้างบ้านก็เป็นแบบนี้ล่ะนะ